EP ที่หนึ่งบัดน,นี้วันที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิก,กายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็บเป็นวันที่ห้า ที่ข้าพเจ้านายปฐมพงศ์พิ่สารเขตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดสัมันตาจักะวาเลสุอัตตราคัตชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาชาสสุนันตุสักขโมคคะทัก สักเคกาเมจะลูเปคิริสิขาลาะตะเตจันตาลิเควิมาเนทีเปลาเทจะคาเมตารุวะนาคาหาเนเคหะวัตถุมะหิเคเต,เตพุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยักขะคันทับพระนาคาติด ทันตาสันติเกยังมุนิวาละวะจะนังสาทาโวเมสุนันตุธรรมมาสาวนากาโลอะยำพระทันตาธรรมมาสาวนากาโลอะยำพระทันตาธรรมมาสาวนากาโลอะยำพระทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต,ตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต,ตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสระนังคชามิทุติยมปีธรรมังสละนังคชามิทุติยมปีสร้างคังสระนังคชามิตาติยมปีพุทธังสระนังคชามิตาติยมปีธรรมังสระนังคชามิตาติยมปีสร้างคังสระนังคชามิ นาถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานตถิเมสารนังอันยังทมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังสร้างโคเมสารนัง วะลังเอเตนะสัจจะวะเชนะโซติเมโนตุสัพพธา